สื่อเหมือนแบบว่าใครเคยทำอะไรไม่ดีกับคุณ แต่ในวันนี้นะคะ เนี่ยมีพลังงานของ Justice กับ Hierophant บอกได้เลยนะว่า มันเป็นพลังงานที่บอกว่า วันนี้ฉันจะเรียกร้องความยุติธรรมให้กับตัวเองนะคะ ถ้าไม่สื่อถึงในเรื่องของกฎแห่งกรรมนะ อาจจะสื่อถึงในเรื่องของการฟ้องร้องขึ้นโรงขึ้นศาลน่ะ ถามว่าแนวโน้มชนะไหมบอกว่าชนะนะ พลังงานของ The High Priestess อะมันเหมือนกับเป็นข้อความที่บอกคุณแหละว่า จริงๆแล้วว่าความรักแท้นะคะ บางทีเราอาจจะไม่ต้องเรียกร้องหรือคาดหวังจากคนอื่นหรอก อืมนะคะ มันอาจจะสื่อถึงเป็นพลังงานที่คุณได้ตระหนักกับตัวเองว่า เออ รักแท้จริงๆแล้วมันก็คือการที่คุณน่ะเลือกที่จะรักตัวเองอย่างมีสติ อืมนะคะ ตัวนี้แหละมันเป็นพลังงานความรักที่มองว่ามันเป็นอะไรที่ดีอ่ะ เพราะรักตัวเองอย่างมีสติก็เชื่อว่าคุณจะจัดหาวิธีหรือการที่จะทำอะไรใหม่ๆ เพื่อตัวคุณเองนะคะ และไม่อนุญาตให้ใครอ่ะกลับมาทำร้ายความรู้สึกของคุณได้อีกครั้งอย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่าคุณมีประสบการณ์จากอดีตมาละ อืม ตอนนี้พลังงานของคุณคือพลังงานของคนที่ควรที่จะได้รับสิ่งดีๆนับจากนี้นะคะ ตอนนี้บอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่ไพ่อยากจะสื่อว่าลุยค่ะ เปิดรับสิ่งใหม่ๆ เพราะว่าสิ่งใหม่ๆนี่แหละมันคือเส้นทางใหม่ที่เป็นอะไรที่บอกคุณว่าคุณยังมีโอกาสได้เลือกหลายๆสิ่งคัดเลือกสิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิตคุณ อย่าจมอยู่กับอดีต เดินหน้านะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ โชคดีมีความสุขทุกท่านค่ะ บ๊ายบาย